มัน มันเสื้อรัดกล้าม กล้ามหน้าอก
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย แหม ไอ้สัสเอาไดร์เป่าผมกูมาใช้ด้วยไดร์เป่าผมกูไม่เท่าไหร่แต่เสื้อผ้า โอ้โห ลื้อเลย อีเจ๊ ทางนี้
อะไรคะ
มึงจะเป็นให้ได้เลยเหรอ
เป็นอะไร
ฮะ มึงจะเป็นผู้หญิงให้ได้เลย
กินข้าวแล้ว
กูบอกว่ามึงจะเป็นผู้หญิงให้ได้เลยเหรอ ฮะ
ก็บอกว่ากินแล้วกินแล้ว
ปิดก่อน
อะไรนะ
ปิดก่อน
ผิดไม่ผิด อะไรพอผมอยู่
ขออนุญาตกูหรือยังเอาของกูมาใช้โอ้โหแล้วมึงดูมึงเลือะ แล้วมึงเอาเสื้อผ้ากูมาใส่ทำไมแล้วนี่อะไรโอ้
ไม่มีอะไร
มีน้อง
มันเป็นเสื้อรัดกล้าม
ไหน
มัน
โอ้
มันเสื้อรัดกล้าม กล้ามหน้าอก
ไหนเจ๊ไง
ออกกำลังกายอะไรแล้ว
เจ๊มีนมเหรอ
ตึงตึงตึง
เฮ้ย
จะรัดกล้ามอะไรเราโอ้ยแค่นี้เอามาไม่เห็นเป็นไรหรอก
กูไม่ มึงจะเป็นให้ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอย่า
ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นผู้ชาย
โอ้อย่ายุ่งกับโลกกู วางซะแรงเลยวางซะแรงเลย
อะไรแล้ว
เฮ้ย
เนี่ย
เอาเสื้อผ้ากูไปเก็บเลยมึงเอามาเล่นทำไมเนี่ย
ก็แค่ยืมใส่ไม่ได้เลยหรือไง
มึงจะนอนมึงจะใส่เสื้อในทำไม
มันจะได้ชิน แต่มันไม่ชิน ของเธอฉันใช้หมดแหละ
เอาเอามึงใส่
<laughs> ชัว โอ้ย
อะไร
ไม่มีอะไร
อะไร
ไม่มีอะไร เอาผมต่อแล้ว
โอ้ยจัดผมแค่นั้น
บ่นอะไรก็ยืมนิดยืมหน่อยก็ไม่ได้ยังห่วงอะไรกันนักกันหนา เสื้อผงเสื้อผ้าก็เหมือนกันจะห่วงอะไรกันนักกันหนา มันก็ใส่ได้มันก็แหละ
มันก็ไปซื้อใส่เองดิ
ไม่เอาแพง ใช้ของเธอแหละ ดีสุดละ เดี๋ยวก็เต็ม ไม่ต้องถามว่ารู้วิธีถอดจากไหน ฉันเห็นเธอทำบ่อย อะไร
เจ๊มีนมฟีบ
มีฟีด